อร่อยกับผลิตภัณฑ์ TFM วันนี้เรามีคัพเค้กคริสต์มาสมาฝากค่ะ เริ่มจากใส่แป้งเค้กตราริบบิ้นลงในภาชนะ นมผง ผงฟู เกลือป่นเสริมไอโอดีน เคล้าให้เข้ากันเตรียมไว้ ใส่เนยสดชนิดเค็มลงในอ่างผสม น้ำตาลทราย ตีด้วยความเร็วปานกลางนานประมาณ 10 นาที เติมไข่ไก่ทีละฟองจนครบ กลิ่นวานิลาชนิดน้ำ ตีจนส่วนผสมเข้ากัน ลดความเร็วต่ำแล้วเติมแป้งที่ผสมไว้ สลับกับนมข้นจืด ตีจนส่วนผสมเป็นเนื้อเดียวกันแล้วปิดเครื่อง บีบส่วนผสมเค้กลงในพิมพ์ที่เตรียมไว้ประมาณ 3/4 ของพิมพ์ แล้วนำเข้าอบที่อุณหภูมิ 375 องศาฟาเรนไฮต์นานประมาณ 25 นาที หรือจนกระทั่งสุก แล้วนำออกจากเตาพักไว้ค่ะ แบ่งบัตเตอร์ครีมสูตรที่ชอบออกเป็น 4 ส่วน ส่วนละ 100 กรัม ส่วนที่ 1 ผสมสีผสมอาหารสีส้ม ส่วนที่ 2 ผสมสีผสมอาหารสีแดง ส่วนที่ 3 ผสมสีผสมอาหารสีฟ้า ส่วนสุดท้ายเป็นบัตเตอร์ครีมสีขาว ทาบัตเตอร์ครีมสีครีมลงบนคัพเค้กให้ทั่ว เป็นใบหน้าซานตาคลอส บีบบัตเตอร์ครีมสีขาวเป็นหนวดของซานตาคลอส ตกแต่งด้วยคุกกี้แซนด์วิชรสช็อกโกแลตเป็นตา บีบบัตเตอร์ครีมสีแดงเป็นหมวกซานตาคลอส และบีบบัตเตอร์ครีมสีฟ้าและสีขาว เป็นลูกตาของซานตาคลอสให้สวยงาม แค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะกับเมนูคัพเค้กคริสต์มาส แค่มีผลิตภัณฑ์ TFM ติดครัวก็อร่อยกันได้แล้วเลยค่ะ